ราศีกรกฎต้องรู้ ใครคือเพื่อนแท้ ใครคือศัตรูที่ควรเลี่ยง คนราศีกรกฎอยู่ภายใต้อิทธิพลของดวงจันทร์และเป็นคนธาตุน้ำ ทำให้คนราศีนี้ค่อนข้างอ่อนไหว หวั่นไหวง่าย ขี้สงสารและเห็นอกเห็นใจคนอื่น และด้วยความที่ค่อนข้างใช้อารมณ์ในการตัดสินเรื่องราวต่างๆ ทำให้คนราศีนี้ก็จะมีเพื่อนที่ดีและบางคนที่เข้ากันไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีราศีไหนบ้างที่เป็นมิตรแท้ และราศีไหนที่ควรออกห่าง เพื่อนแท้ของคนราศีกรกฎ คนราศีกรกฎนะคะ สามารถเข้ากันได้ดีที่สุดกับราศีพฤษภ ราศีกรกฎ ราศีกัน ราศีพิจิก ราศีมังกร และราศีมีน แต่ถ้าถามว่าทำไมและเพราะอะไร เดี๋ยวเราจะไปลงลึกรายละเอียดกันค่ะ เริ่มกันที่ราศีแรกนะคะ ราศีพฤษภ คนเกิดราศีพฤษภถือเป็นคู่มิตรที่ดีที่สุดของคนเกิดราศีกรกฎ ทั้งคู่จะมีความสนิทสนมกันอย่างมาก คนเกิดราศีพฤษภจะเข้าใจความต้องการหลักๆของคนราศีกรกฎได้เป็นอย่างดี เวลาอยู่ด้วยกันแล้วจะมีไอเดียบรรเจิด มีความคิดสร้างสรรค์อย่างมาก ถือเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วลงตัว มีความสุขอย่างที่สุด ราศีต่อมานะคะ ราศีกรกฎ คนราศีกรกฎเหมือนกัน เวลาได้อยู่ด้วยกันจะเป็นคู่ที่มีความสุขอย่างแท้จริง เพราะทั้งคู่จะชอบอะไรที่คล้ายๆกัน ชอบกินอาหารด้วยกัน หัวเราะด้วยกัน ที่สำคัญมักจะใช้ภาษาพูดที่ไม่เหมือนใคร เหมือนคุยกันเข้าใจแค่สองคน ต่างคนต่างหาเงินเก่งและใช้จ่ายเป็น เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพที่ลงตัวอย่างสบายใจ ราศีต่อมานะคะ ราศีกัน คนเกิดราศีกันถือเป็นเพื่อนที่ดีอีกราศีหนึ่งของคนราศีกรกฎ คนราศีกันนะคะ จะสามารถทำให้คนราศีกรกฎทึ่งและตะลึงกับความคิดเห็น และคำแนะนำที่สุดฉลาด คนราศีกันมักจะคอยให้คำปรึกษาหรือคำแนะนำที่ดีสำหรับคนราศีกรกฎเสมอ คนราศีกรกฎเองก็ซาบซึ้งในความรักและความหวังดี ทำให้คนราศีกันรู้สึกพิเศษ มิตรภาพของคนทั้งคู่จะเหมือนเติมเต็มซึ่งกันและกัน เห็นคุณค่าของกันและกัน ราศีต่อมานะคะ ราศีพิจิก คนเกิดราศีพิจิกจะสามารถเติมเต็มความสุขและความสนุกสนานให้กับคนราศีกรกฎได้เป็นอย่างดี คนราศีกรกฎจะถูกใจมากกับความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของที่คนราศีพิจิกมี เพราะมันทำให้คนราศีกรกฎรู้สึกพิเศษและเป็นที่ต้องการ ทั้งคู่นะคะจะสามารถเติมเต็มสิ่งที่ต้องการของกันและกันได้ เวลาอยู่ด้วยกันจะมีคำชื่นชมยินดี มีความสนใจร่วมกันมากมาย และมีความสุขกับการที่ได้อยู่ด้วยกัน ราศีต่อมานะคะ ราศีมังกร คนเกิดราศีกรกฎกับคนเกิดราศีมังกรอาจจะค่อนข้างแตกต่างกันบ้าง คนราศีกรกฎเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหว แต่คนราศีมังกรจะเป็นคนจริงใจและจริงจัง แต่เวลาที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันนะคะ จะมีความสมดุลกัน และทั้งคู่มักจะมองข้ามข้อบกพร่องของกันและกัน ทำให้มิตรภาพระหว่างกันนั้นยั่งยืนและยาวนาน ราศีต่อมานะคะ ราศีมีน มิตรภาพของคนเกิดราศีมีนและคนเกิดราศีกรกฎจะเต็มไปด้วยความสุขและความสุขที่มากขึ้นเรื่อยๆ ต่างคนต่างชื่นชอบแนวคิดและทางเลือกที่เสนอต่อกัน เวลาอยู่ด้วยกันจะมีความสนใจในเรื่องเดียวกันและเกิดไอเดียดีๆมากมาย ศัตรูของคนเกิดราศีกรกฎ คนเกิดราศีกรกฎนะคะไม่สามารถเข้ากันได้ดีกับคนเกิดราศีกุมและราศีสิงห์ ทั้งสองราศีนี้นะคะถึงแม้ว่าจะพยายามปรับตัวมากเท่าไหร่ ก็มักจะมีเรื่องให้ต้องขัดใจกันตลอด การจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้จึงต้องค่อนข้างใช้พลังงานอย่างมาก เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเพราะอะไร ราศีแรกนะคะ ราศีกุม คนราศีกุมจะค่อนข้างหัวโบราณ แต่คนเกิดราศีกรกฎจะค่อนข้างต่อต้านมุมมองเหล่านั้น คนเกิดราศีกรกฎนะคะจะชอบความสะดวกสบายและใช้อารมณ์เป็นหลัก แต่คนราศีกุมจะมีเหตุผล นอกจากนี้นะคะ ความชอบและไลฟ์สไตล์ต่างๆ ที่แตกต่างกันสุดขั้ว ก็เป็นปัญหาถ้าทั้งคู่ต้องการจะเป็นเพื่อนกัน เพราะเวลาอยู่ด้วยกันต่างคนก็จะต่างขัดใจกับการตัดสินใจหรือการกระทำของอีกฝ่าย อีกราศีหนึ่งนะคะก็คือราศีสิงห์ คนเกิดราศีสิงห์กับคนเกิดราศีกรกฎค่อนข้างที่จะเข้ากันได้ยาก เพราะต่างก็ไม่รู้ว่าจะต้องเข้าใจกันและกันได้ยังไง คนราศีกรกฎจะเห็นว่าคนราศีสิงห์จะค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง เจ้ากี้เจ้าการและดื้อรั้น และคนราศีสิงห์เองก็ไม่ถูกใจในความอ่อนไหวของคนราศีกรกฎ บางครั้งนะคะ คนราศีสิงห์จะรำคาญที่คนราศีกรกฎมักจะมีดราม่าหรือร้องไห้บ่อยๆ